ยี่สิบสาม
มีคนอ่อนพ่อ
กับยี่สิบหก
ว่า
ไป
พ่อบ่ไปบ้านลาบ่
ไปมาที่
พ่อบ่ไปบ้านลาบ่สันนิลาวะ
ไป ยี่สิบหก ไปยี่สิบหก
เลยขอร้องแล้วว่าสันบางคนอ่อน
ก็ยังว่าไปยี่สิบหก โอเคไหม เธอไม่อยู่หรอกยี่สิบหกเจ็ดแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เอ๊ะใส่ เฮ้ยมามอไซค์ขี่
พ่ออันใช้ดอกมากนะแม่บอกว่า
อะไร นี่ยังอีกเจบีจะตดตี เจบีตดโอ้เจบีตด นอนด้วยกันวันเดียวเนาะ
มือแรงอย่าไปซื้อแล้วตรวจคันให้อยู่
มันขึ้นไว้แบบนั้นเลยบ่จ้ะ แม่นยุ่งหรือมนุษย์นี่
บอกว่าเราตั้งคันไปจะโดนแล้ว
ตั้งไว้ทา ตั้งขั้นไว้ทาแล้วติ
เดี๋ยวนี้อันนั้นอันนั้นมันคือดังแต่นั่งตาลนะแม่นั่งตาลก็พอลุงคือดังแต่สมุนเนี่ยมีว่าทาไปตีกอล์ฟทาไปยังไปดิเออทาตีกอล์ฟ เฮ็ดดีดี
ครีเอเตอร์มือใหม่
เออ
พอลุงเราก็ไปหาอันเฮ็ดอัน
เนาะเฮ็ดดีดี
กล้องขอถ่ายน้ำในลูกพ่อแม่พ่อลูกศิษย์เจ้าคุณนี่แหละ ถ่ายอีกบาทนะ มามาผม โอ้ป้าท่านย่าเสียนสีสิว่าเชียดที่บ้านนี้อายิ้ม กันพลาดเออ เยอดเลยลูก
เดี๋ยวได้ค่าใช้ถูกความเมียเราให้ความ
แม่
แม่ให้
โอ้ดีเด้อแม่โอ้ ยิ้มหวานหวาน
ให้อีหลานน้อย
ได้ค่ะ
แม่ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
แม่สิเอาไอ้มือนี่น้อยเนี่ย
ได้
ล่ะ
เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ไหน
หนึ่งสอง ครับ
ว่าเสียงน่ารักขึ้นกันแบบนี้
สวัสดีครับ กันบ่แรงเด้อ วันนี้ โชคมาแล้วเด้อพี่น้องครับ
มือนี่น้อยเนี่ยเอานี่ละแม่ละโอ้ยมือส่งมือหมาน้อยอีหลามือนี่น้อย
เอาพี่น้องมีใครที่แม่นก็กันระวังก่อน
พอนอน
พ่อกับหมานคือกัน
ไก่ก่อน
เออเวลา
มาตรงนี้มาแลกกันเฮ้า
หลังบ่
มามาแลกกัน
เรียบร้อย
พอการใช้ก็ได้เพียง
ครับ
มา
มามาแลกกันเข้ามา
แลกกันไปเนี่ย
เออแลกไง
ใบเช้า
เออไปสร้างกันได้อะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุกเลยว่ากันใช้
เฮ้ย
การ
มาไปนี่ไปเห็น
ฮะประการค่อยคอนลูกคนลูกได้ค่อยเบิ่งน้ำแน่
เดี๋ยวลูกไปที่สองทุ่มก่อน
เอาหนึ่งสอง
พี่วันช่วยด้วยช่วยด้วยคุณตำรวจค่ะหยุดเดี๋ยวนี้
เอาเอาไปไปฝุ่นลูกไปไปไปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจับไป
เอาใครจะถ่ายรูปเชิญเลยนะครับ
มาแล้วมาแล้วเออไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
วันนี้พ่อน้อยไปนี่แหละพ่อน้อยไปหายไปได้ปะเนี่ย
เอาเจอเลยมันคือว่า
พ่อไม่จะออกไปนี่
แปดสองหนึ่ง
นานไม่ออกไปดิสัตว์
เอาเขาขอโทษเป็น
คุณแม่หันหน้าให้โทรศัพท์ตัวเองเลยนะคะ
กดให้ไหนกดให้ไหน
เรียบร้อยค่ะ
บอแม่นกดตัวนั้น
โอ้ยครูจินครูจินโอ้ยโอ้ยครูจินแต่ว่าอุ๋งอิงบอกว่ามันจะออกใบนี้
ของเท่
กูจินได้ยังไงเราจะยกมาแล้วดกให้
สาธุแม่สุขมาทุกคนทุกคนเด้อ
อุ๋งอิงบอกว่าออกตัวนี้ อ๋ออุ๋งอิงบอกว่าออกตัวนี้ โอเค อืม
อีแม่มาแต่เว้นพอดนเนี่ย
โอเคอุ๋งอิงบอกว่าออกตัวนี้
เดี๋ยวหาโมงแรงกูล่ะ
ได้
เออเอามือไปเนี่ยนำอีกแล้วเราปล่อยเลย
บอกซื้อได้ปล่อย
วันพรุษ
บ่เสียบ่เสีย
พี่ลีมาเช่าซื้อเลย
คือมั่วแต่กล้องพ่อไหม
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ
เออพี่น้องครับนี่เอาดินครับชมฟรีอยู่ที่วัดป่าเทพนิมิตร
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
รู้ไหมว่าแกเกิดพศอะไรสองห้าสองสองแกเกิดติดเขาแกเกิด บ้านหน้าเราสองห้าสอง
ซ้อนมือหน่อยมาตาหักให้
เรียบร้อยค่ะ
บารมีเพิ่นเนาะ
ได้จ้าค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เจอหมอไหนบ้างล่ะ
ย้อนแสงบ่
มันจะย้อนแสงอ่ะลูก
ย้อนแสงบ่ นี่ต้องมายืนทั้งพี่ เออกล้องกล้องอยู่พี่ เออวิ่งถอยอีกลูกเออ
เสียนนท์
มือไฟบ่ยอมลงจากอันถึงเวทีเลยสาวหลายๆมือเนี่ย
แต่ว่า แต่ว่ามือจ่อคือจีมาบ่ได้ดอกเนาะค่ะเนาะ
โอ้มือจ่อถึงเนี้ย
น้ำแข็งใสอยู่ใส่
นู่นนู่นนู่นรถกันนั้น
ถึงเนี้ยจัดการแล้ว
เออ
เอาแต่ลูกจากเลยบ่
โอ้ยลูกจาก
พี่จี้มันมีอันนี้ไหมเฉาก๊วยไหม
นี่
ลูกลูก ขอใจเดียวกับลูกเนี่ย
เจ้ากล้องแพ้แสงเจ้าย้อนขึ้นไปยังไง
ย้อนขึ้นนิดนึงจิลูก
เขาได้บอก
ย้อนยังไง
มันย้อนแสงไหม
ไอ้หนูย้อน
ย้อนจังสิ
บ่แม่นกล้องต้องอยู่พี่จ้ะกล้องต้องมาอยู่ทางพี่จ้ะ
ย้อนจากน้อยได้บ่
นี่จะบอกกันย้อนนะย้อนก็ย้อนจังซี่ท่านแหละอ้าวโอเคลูก
ออกไล่สุดอีกนิดนึงโอ้ย
อันแสงมันหยอดเสียงหยอดจังเลยเลยวันนี้จังเลย
เด้อ
คนบอกว่าย้อนเนี่ย
ย้อนจากน้อยเนาะ
เออย้อนจากน้อยกับมาปลดรถดี
แห่งเป็นหมอลำอยู่ย้อนเป็นอยู่แบบเดียวนี่แล้วติ
เดี๋ยวขึ้นเลยจะลุก
ปากไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะเปลี่ยนเพราะเก่าในที่สิบนาทีมันไม่
จับไป
เออ
เราอย่าไปโหลดคลิปแม่จับเราไป
สิไปโหลดใช้มันโหลดอยู่ได้แล้ว มันมันโหลดได้แล้วมันอยู่
ว้าหามไป
มาให้ถ่ายรูปเนี้ยเอาให้ถ่ายรูปเนี้ยเพื่อนมากอะไรกอดกันเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวหนึ่งสอง
พ่อเซาพ่อเซาขึ้นฉากอีหลีบ่จ้ะ
เข้าแล้ว
บอเวลาเราขึ้นช้างสิ
ยัง
ก่อน
บอก
แกคุ้มเสียงกันเดี๋ยว
สิอยู่แม่ที่เราสิพัง
แต่ว่ามื้อนี้สิมาลองแทนพี่ออฟเด้อค่ะ
ใช่ใช่โอ้สีสีมือนี่หีสีมือ
โว้ย
แตกด่างมึงเลยเนาะ
ไหนๆกับซีซีแล้ว ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคน
เขาเรียกพีตี
โศกมานด้วยจ้า